สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเปิ้ลได้รับรู้สึกได้รับเกียรติอย่างสูงสุดเลยนะคะ ให้มาพูดเรื่องมุมมองนะคะอ่าของว่าชีวิตคืออะไรนะคะ จากเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่ติดตามชม YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ของเปิ้ลนะคะก็ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับหัวข้อดีๆ เป็นหัวข้อที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับให้เปิ้ลพูดหัวข้อนี้นะคะอ่ะทีนี้เปิ้ลจะตอบหัวข้อนี้ในมุมมองของเปิ้ลนะคะ ก็คืออ่าแชร์มุมมองเฉยๆนะคะ ก็คือในฐานะที่เปิ้ลน่ะสนใจเรื่องอ่าธรรมชาติ ต่างๆเกิดขึ้นได้ยังไง จนทำปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆ ใบไม้สวยแบบนี้ รุ้งโค้งสีสวยแบบนี้ เอ่อก้อนเมฆ สวยเป็นแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติก้อนหิน อ่าภูเขา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเปิ้ลจะเปิ้ลจะแบบมีมีความแบบ อยากรู้ว่า มันมหัศจรรย์ทำไมมันถึงสร้างธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะเปิ้ลก็ศึกษา อ่าสนใจเรียนวิทยาศาสตร์แล้วก็ศึกษามาทางด้านธรรมชาติก็คือเรียน เอกฟิสิกส์นะคะเรียนเรียนเอกวิชาฟิสิกส์ตอนปริญญาตรีนะคะแล้วพอปริญญาโทเปิ้ลก็เรียนอ่าเอกทางด้านอ่า simulation นะคะ computer computational อ่า science นะคะคือการ simulate อ่า แบบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กฎวิทยาศาสตร์ที่ที่เกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยเอามา simulate ในคอมพิวเตอร์ดูนะคะก็ ก็คือเหมือนกับที่ที่เปิ้ลเรียนมาเนี่ย ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ความสงสัยเปิ้ลตั้งแต่วัยเด็กอะไรเงี้ยเพื่อไขปริศนาต่างๆที่เปิ้ลเป็นคนมีคำถามเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่รู้จะถามใครนะคะถามใครก็ไม่มีใครให้คำตอบที่ ที่แน่นอนหรือแบบหรือเคลียร์ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่นะคะอย่างฝนตกมาแล้ว แล้วเออฝนตกแล้วอากาศเย็นสบายแล้ว มีรุ้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสวยจังเลยเกิดขึ้นได้ยังไง มันทำได้ไงธรรมชาติทำได้ยังไง <laughs> อันนี้ค่ะความสงสัยใคร่รู้ของเปิ้ลทำให้เปิ้ลแบบไปเรียนวิทยาศาสตร์มาค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็ ตอนที่เปิ้ลเรียนเนี่ยบังเอิญมากไม่ได้บังเอิญหรอกมั้งคะคือก็เรียนตาม <laughs> ความชอบเนี่ยค่ะแต่มันบังเอิญว่าคำถามเนี่ยมันไปเกี่ยวกับสิ่งที่เปิ้ลสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เปิ้ล อ่า เริ่มทำ simulation ตอนนั้นเพิ่งเริ่มมีคอมพิวเตอร์ <laughs> ได้ไม่นานนะคะเปิ้ลก็ทำเริ่มเขียนโปรแกรมนะคะมันก็จะมีแบบเราเขียนโปรแกรมสองมิติได้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเริ่มแบบเป็นมี DOS มีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ทำแบบแบบกระพริบศูนย์หนึ่งอะไรอย่างงี้นะคะเปิ้ลก็ทำ simulation เกี่ยวกับ cellularautomata นะคะซึ่งเราก็จะมีศูนย์หนึ่งกระพริบแล้วก็ ใส่กฎไปให้มันเป็น run อัตโนมัตินะคะเหมือนกับเป็นเซลล์อัตโนมัติอ่าเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตอัตโนมัติอย่างเงี้ยค่ะเป็นเซลล์เล็กๆศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเคลื่อนไหวขยับไปอะไรเงี้ย แล้วมันก็ขยายต่อจากนั้นเป็น Game of Life ซึ่ง Game of Life เนี่ยมันก็จะแบบเป็นแบบสองมิติมันก็จะเห็นเป็น pattern พอมันศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งแล้วแบบมันเป็นสองมิตินะคะมันมันจะเห็นแบบเหมือนกับว่าสมมติว่า อ่ะสว่างกับมืดอ่ะหรือขาวกับดำอย่างเงี้ยพอเราเห็นเป็นจุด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 แล้วพอมัน simulate ออกมาอัตโนมัติตามกฎที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะเห็นเป็น pattern คล้ายๆกับพวกอ่า อ่าแบบลายลายของสัตว์ลายของสัตว์กิ้งก่าหรือหรือตัวอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็แบบพวกเปลือกหอยอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีความคล้ายกับธรรมชาติบางอย่างแต่เนื่องจากเราใส่กฎแบบง่ายๆแล้วเรา simulate ไปไม่นานเนี่ยความซับซ้อนของลวดลายเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนธรรมชาติเป๊ะแต่ถ้าเกิดเรา simulate ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสเกลใหญ่แล้วมันจะมีความซับซ้อนเยอะขึ้นแล้วเราย่อตรงนั้นลงมาให้เล็กลงนะคะเราจะเห็นว่ามันคล้ายธรรมชาติ แบบมากๆแล้วเปิ้ลก็ไปศึกษาตอนเรียนปริญญาโทเนี่ยเปิ้ลก็ไปศึกษาอ่าเราก็ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการ create fractal รูปแบบต่างๆที่เปิ้ลคิดอ่ากฎเองว่าถ้าเราตั้งกฎขึ้นมาใช้หลักเกณฑ์ของ fractal แล้วก็สร้างอันเล็กลงไปในนั้นย่อสเกลลงไป มีมีสิ่งเหมือนกันเล็กๆๆๆลงไปหรือเราทำจากเล็กแล้วเราขยายใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่ามันมี pattern ที่สวยงามมากแล้วก็เหมือนกับเป็นการ simulate ลวดลายต่างๆในธรรมชาติได้ค่ะแล้วมันเหมือนกับบางทีหลักการเดียวกันเนี่ยถ้าเรานึกถึงต้นไม้เนี่ยในต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีลำต้นใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีใบแตกแขนงออกมาอย่างเงี้ย แต่ว่าความจริงแล้วอ่ะในใบใบหนึ่งอ่ะมันก็เหมือนมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งด้วยอย่างนั้นนะคะมันก็คือคล้ายๆกับอ่าที่เรา simulate อ่าในใช้หลักการของ fractal นะคะก็คือต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้ต้นหนึ่งสมมุติอย่างนี้ใช่ไหมคะต้นไม้ แต่ว่าต้นไม้มีกิ่งกิ่งของมันก็ ก็อย่างนี้นะคะ แล้วในกิ่งมีใบใบของมันก็อย่างนี้นะคะ เนี่ยแล้วพอทำอย่างเงี้ย ซ้ำๆเรื่อยๆ ใช้กฎแล้วก็ใช้ หลักการเดียวกันแล้ว simulate เพิ่มจำนวนแบบอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะคล้ายต้นไม้ของจริงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันกลายเป็นว่าธรรมชาติที่เราเห็นว่าซับซ้อนและสวยงามเนี่ยมันสามารถถูกสร้างขึ้นด้วยกฎง่ายๆที่เราวางลงไปที่เรา ใส่ลงไปในคอมพิวเตอร์ว่าเราจะเอาอย่างนี้นะให้ให้ให้เกิดอย่างนี้ขึ้นถ้าเงื่อนไขอย่างนี้นะเราใส่เงื่อนไขลงไปเล็กน้อยเป็นกฎตายตัวแต่ว่าเราให้มันอัตโนมัติ create สร้างเพิ่มขึ้นอัตโนมัติแล้วมันปรากฏเป็นธรรมชาติที่ซับซ้อนได้ <laughs> สวยงามได้อย่างที่เราคิดพอเราเห็นผลลัพธ์สุดท้ายแล้วเราถ้าเราไม่รู้มาก่อนว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นคนสร้างตอนแรกหรือเราจำไม่ได้ว่าตอนแรกเราสร้างว่าอะไรเรามาเห็นผลลัพธ์ทีหลังเลยเป็นต้นไม้สวยแล้วเราจะคิดไม่ออกว่า <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยต้นไม้มันสวยขนาดนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นะคะแต่ทีเนี้ยพอเรามาทำ simulate จากกฎง่ายๆแล้วเราทำขึ้นมา อ่าให้มันอัตโนมัติรันไปแล้ว สุดท้ายมันกลายเป็นสิ่งซับที่ดูอ่ามีรายละเอียดซับซ้อนสวยงามดูแบบ Amazing ดูแบบเป็นปาฏิหาริย์ว่ามีสิ่งสวยงามขนาดนี้เกิดขึ้นได้ยังไง จริงๆแล้วมัน มันสามารถเกิดขึ้นได้เวลาเรา re-simulate กลับไปอ๋อแล้วก็ simulate กลับมาเนี่ยก็คือกฎง่ายๆสามารถสร้างอะไรที่ซับซ้อนและสวยงามมหัศจรรย์ได้ <laughs> ค่ะ แล้วทีนี้มันก็เลยมาเกี่ยวกับการตอบคำถามนี้ด้วยเพราะว่าตอนปริญตอนย้อนกลับไปตอนปริญญาตรีเปิ้ลเคยทำ Game of Life Simulation ซึ่งพอเปิ้ลทำ Game of Life Simulation เนี่ยมันจะเป็นการ Simulate Simulate อ่ามีมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กใช่ไหมคะเหมือนมีปลา กับสิ่งมีชีวิตที่แบบแข็งแรงกว่าสมมติว่าเรียกเป็นปลาฉลาม fish and shark เงี้ยนะคะเสร็จแล้วพอเรา simulate ไปแล้วเราตั้งกฎว่าให้มันเจอกันให้มันกินกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันเจอกันปุ๊บเอ๋ฉลามก็กินปลา ถ้าไม่เจอกันเอ่อเอ่อไปสักระยะหนึ่งก็ออกลูกอะไรเงี้ยส่วนปลาฉลามที่ได้กินปลาอ่าไปไปสักพักหนึ่งก็ออกลูกถ้าฉลามไม่ได้กินปลานานฉลามก็ตายหรือว่าปลาปลาตัวเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดไม่โดนฉลามกินก็แพร่พันธุ์เยอะขึ้นแต่ถ้าโดนฉลามกิน อย่างเงี้ยก็ตายใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าเกิดไม่ไม่โดนฉลามกินเลยก็อยู่ได้นานหน่อยเราก็ตายเราตั้งกฎง่ายๆแบบนี้ว่าเออฉลามกินปลาต้องกินเท่านั้นเท่านี้ถ้าไม่ได้กินเว้นนานเท่าไหร่ก็ตายแต่ถ้าได้กินเยอะแล้วอยู่นานถึงประมาณนี้เท่านี้ก็จะมีลูกได้แล้วก็มานับจำนวน มานับจำนวนปลาฉลามกับไอ้ปลาฉลามกับปลาเล็ก แล้วก็พอดกราฟมันก็จะแบบเหมือนปริมาณมันก็จะเป็นเหมือนแบบเว็บที่แบบสวนทางกันอะไรอย่างนี้ ซึ่งพอเราไปเปรียบเทียบกับ ระบบนิเวศอะที่มันมีสัตว์ที่เป็นผู้ล่าเป็นเหยื่อเนี่ยอ่าหลายประเภทซึ่งมันอยู่กันในระบบนิเวศแล้วเราเลือกผู้ล่ากับเหยื่อจำนวนมา แล้วก็เอาเอาเอาสถิติตรงนั้นอะที่ที่เขามีอยู่แล้วนักนิเวศวิทยาเขาเคยสำรวจไปแล้วอะเราก็เอากราฟของเขาอะมาเปรียบเทียบกับกราฟไอ้ simulation ในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยที่เรานับจำนวนได้จากการ simulate อันนี้ไปอะปรากฏว่าได้กราฟ ที่ที่เอามาแปลงเป็นสมการ equation เนี่ย คือ equation เดียวกันเนี่ยคือสามารถที่จะบอกบอกบอกได้ถึง จำนวนที่แนวโน้มของจำนวนใน game of life ที่เรา simulate กับ ในธรรมชาติของจริงที่มันเกิดขึ้นจริงในระบบนิเวศที่เราเรียกว่าโลกใบนี้ที่เราอยู่กันตอนนี้ค่ะ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าคล้ายเป็นว่า คล้ายกับว่าธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ยมันก็คล้ายๆกับเกมที่เรา simulate ขึ้นมาได้ แล้วทีนี้ ทีนี้คำถามนี้มันยิ่งใหญ่มากเปิ้ลเปิ้ลรู้สึกกังวลนิดนึงที่จะตอบแต่ว่าตัดสินใจแล้วว่าจะตอบให้ให้ฟังว่า ว่ามุมมองของเปิ้ลนะคะคืออะไรก็คือว่ามันเหมือนกับว่า ตอนนั้นน่ะเปิ้ลน่ะ simulate มันคอมพิวเตอร์อ่ะมันเพิ่งมาใช่ไหมคะเราก็ simulate แค่หนึ่งมิติสองมิติสามมิติ แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยมันเรามาดูแล้วเกม การเล่นเกมที่เขา simulate เกมกันนะคะ มันเกมมันก็ advance ขึ้นตามคอมพิวเตอร์นั่นแหละที่ advance ขึ้นที่คนเขาทำ อ่าโปรแกรมสามารถทำให้มัน simulate อะไร advance แล้วก็เล่นเกมกันได้แบบเหมือนเสมือนจริงใช่ไหมคะขึ้นเรื่อยๆจากเกมที่แบบเราเล่นง่ายๆเกมกดเตอร์ติดอะไรแล้วก็เออเกม Family กระโดดกระโดด <laughs> กระโดดโดดชนอะไรแล้วก็ยิงยิงในอะไรเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะจากตอนนี้ก็อ่าก็ขยับไปเรื่อยๆเป็นแบบคล้ายๆสามมิติขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งอ่าเนี่ยตอนเนี้ย ที่ว่าอ่า Facebook นะคะเป็นแบบ Meta World หรือว่าเราจะเข้าไปสู่โลกเสมือนจริงเนี่ยที่ที่ว่าเป็นเกม เราสวมแว่นหรือว่าใช้อุปกรณ์ปุ๊บแล้วเราก็เหมือนกับว่าจิตของเราอ่ะก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นอยู่ในอยู่ในนั้นคือมันมากกว่าสามมิติมันมากกว่าเกมสามมิติแล้วอ่ะมันจะเป็นสี่มิติห้ามิติแล้วอ่ะแล้วมันจะคล้ายๆกับว่าเวลาที่เราฝันน่ะ แล้วจิตของเราอ่ะมันรับรู้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปอยู่ในคล้ายๆกับ Meta World อย่างนั้นอ่ะเหมือนไปอยู่ในโลกแห่งความฝันน่ะ แล้วทีเนี้ยคือเราเหมือนเราสามารถ simulate ได้ว่าเราจะเข้าไปเล่นในความฝันไหนแบบไหนเล่นในเกมไหนแล้วเราก็ไปสนุกในนั้น แล้วทีนี้พอถ้าเราคิดไปอีกให้มันไกลกว่านั้นน่ะว่าต่อไปอ่ะเราจะสร้างเกมแบบไหนขึ้นมาเล่นในเมื่อเราสร้างให้มันเสมือนจริงขึ้นเรื่อยๆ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 เนี่ยต่อไปเนี่ยเราก็จะสร้างเกมที่เราเล่นเหมือนกับว่า คือเราคือมนุษย์อมตะ แล้วเราก็มีจิตที่เป็นอมตะแล้วเราก็ เล่นเกมจิตเราก็เล่นเกมเราอยากเล่นเกมนี้เราเล่นเกมไปเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตเรียกว่าน้องหมาเล่นเกมน้องหมาอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ อ่ะเล่นเกมนี้เบื่อแล้วตายแล้วเราก็ ไปเล่นเกมน้องแมวไปเล่นเกมนกบินได้เดี๋ยวเราไปเล่นเกมเป็นมนุษย์ อ่ะเป็นมนุษย์ก็มี option ให้เลือกหลายอย่าง เราไปเล่นเกมเป็นมนุษย์ที่เกิดมาไม่มีอะไรเลยแล้วก็แบบฟันฝ่าต่างๆอ่ะเราเก็บ level up level นู่นนี่นั่นเราอยากเล่นเกมถัดไปเราอยากเกิดอีกแบบนึงบ้างเราอยากเล่นเกม เป็นมนุษย์ที่แบบโอ๊ยร่ำรวยฟู่ฟ้าแล้วก็แบบทำตัวอย่างนั้นอย่างนี้เออเราก็เบื่อแล้วเราก็ตายแล้วเราก็อยากไปเล่นเกมอื่นอย่างเงี้ยคือเราก็สนุกเพราะว่าเราแบบวิวัฒนาการจนเราอมตะแล้วเราเล่นเราเล่นเกมแบบ เหมือนเหมือนความฝันน่ะ เราเล่นเกมต่างๆเหมือนเราฝันแล้วเราสร้างโลกเสมือนจริงแบบเราใช้จิตเราเข้าไปเล่นอย่างเงี้ย อันนี้ เปิ้ลก็เลยไม่ไม่ไม่แบบว่าไม่ confirm นะคะว่าตอนเนี้ยเราอะ อยู่ในเกมที่เราเล่นเองอะหรือเปล่านะคะหรือว่าเราอะเป็นตัวเกมที่เรากำลังเล่นอยู่แต่มีเราอะที่เป็นอมตะเล่นอยู่เบื้องหลังเรา แล้ววิธีการที่เราจะ connect กับ option หรือองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยที่เป็น ที่เป็นผู้ control เกมอยู่เบื้องหลังเราซึ่งก็เป็นจิตของเราเองเนี่ย ถ้าเราจะ connect แล้วก็เบิก option อะไรเจ๋งๆเนี่ยมันก็จะมีวิธี connect อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็คล้ายๆกับเกมเออถ้าเราโหลดตรงนั้นโหลดเหมือนแบบไปโหลด option โหลดความรู้ตรงนั้นมาได้อะไรเงี้ย เราก็จะแบบไปต่อได้สวยหรูอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่รู้วิธีดาวน์โหลดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออหรือไม่มียังยังเก็บแต้มไม่มากพอยังไม่มีความสามารถในการดาวน์โหลดแล้วก็จะเล่นเกมแบบว่าเอออาจจะยังไม่มีเอ่ออาวุธไม่มีอุปกรณ์อะไรบ้างอย่างนี้นะคะมุมมองของเปิ้ลก็เลยบอกว่าเอ๊ะ หรือว่า หรือว่ามันมันคือเกมในเกมมันคือชีวิตในชีวิตมันคือจิตในจิตแล้วมันก็คือ จิตของเราเองอะ <laughs> ที่ส่งเรามาเล่นเกมนี้ <laughs> สนุกไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะก็เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตกใจนะคะเฮ้ยเปิ้ลพูดอะไรเนี่ย ชีวิตมันเป็นเรื่องจริงนะมันไม่ใช่เกมอะไรอย่างเงี้ยคือเปิ้ลไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่า ชีวิตมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงนะคะเปิ้ล แค่บอกมุมมองเฉยๆในลักษณะที่เปิ้ลทำเคยทำ simulation มาตั้งแต่คอมพิวเตอร์ยังเริ่มต้นแล้วก็ทำต่อตอนที่แบบสามารถทำสามมิติไปแล้วได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้ว รับรู้ เกิดความเข้าใจตอนที่ทำ simulate มาบางอย่างแต่ว่าไม่ได้สรุปความอะไรจนกระทั่งมาเจอคำถามสุดเจ๋งของเพื่อนคนนี้นะคะที่ให้คำถามเปิ้ลมาให้อยากให้เปิ้ลพูดมุมมองเรื่องนี้เปิ้ลก็เลยประมวลผลความรู้ทั้งหมดประสบการณ์การเรียนรู้ของเปิ้ล กลายเป็นวิดีโออันนี้นะคะมอบให้เพื่อนๆนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงหรือสาระมุมมองอ่า <laughs> บางอย่างนะคะแล้วก็เปิ้ลก็อยากฟังเหมือนกันว่าชีวิตในมุมมองของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วเออมันใช่ game of life หรือเปล่าเราอยู่ในเกมของจิตของเราเองหรือเปล่าหรือเราอยู่ในเกมของใครนะคะเอออ่ามีคน control อยู่เบื้องหลังที่เป็นโปรแกรมเมอร์เก่งสุดๆอะไรอย่างนี้หรือว่าเราเป็นผู้เล่นตัวเราเองนะคะหรือว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ control อยู่เบื้องหลังเราหรอกเนี่ยตอนเนี้ยเราต่างหากที่เป็นคนสร้างเกมแล้วเราจะอ่ามนุษย์ต่างหากที่เป็นคนสร้างเกมแล้วก็จะสร้างเกมขึ้นไปเรื่อยๆแล้วต่อไปในอนาคตอ่ะมันถึงจะมีไอไอเนี่ยมนุษย์ที่ไปอยู่ในเกมแล้วมีเราอ่ะไปอยู่ทีหลังตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราเป็นโนบิตะ ใน <laughs> การ์ตูนที่เราดูหรือเราเป็นโนบิตะในโลกอนาคตที่ส่งโดราเอมอนมา <laughs> เนี่ย มุมมองของเปิ้ล เพื่อนๆฟังแล้วเป็นยังไงเปิ้ลตื่นเต้นมากเลยว่าเพื่อนๆจะมีคอมเมนต์อ่าแบบไหนหรือมี feedback แบบไหนหรือฟังแล้วเพื่อนๆอ่าเปิ้ลมีมีมุมมองยังไงเปิ้ลอยากทราบว่าชีวิตคืออะไรถ้าเป็นเพื่อนๆตอบคำถามจะตอบว่าอะไรกันบ้างคะขอบคุณมากเลยนะคะที่ฟังจนจบ แล้วคราวหน้ามาเจอกันใหม่นะคะฝากช่องด้วยนะคะช่อง YouTube ชื่อ Butterfly Effect by genieidol ค่ะส่วน Facebook นะคะอ่า Facebook ชื่อกมลธนัสนะคะเพื่อนแท้นักเดินทางแห่งชีวิต truefriendforlifetravelers ค่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย